สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมระบุว่าประเทศกานายืนยันพบผู้ติดเชื้อไวรัสมาเบิร์กเชื้อไวรัสอันตรายที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับเชื้อไวรัสอีโบลาปัจจุบันพบผู้เสียชีวิตแล้วสองรายโดยผู้ติดเชื้อทั้งคู่เสียชีวิตลงหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลขณะที่ปัจจุบันมีกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวแล้วถึง เก้าสิบแปด รายนอกจากนี้รายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าไวรัสมาเบิร์กนั้นเป็นเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายจากค้างคาวผลไม้สู่คนโดยสามารถแพร่เชื้อได้ผ่านทางสารคัดหลั่งขณะที่ผู้ติดเชื้อจะมีอาการรุนแรงเช่นปวดหัวมีไข้ปวดกล้ามเนื้ออาเจียนเป็นเลือดและมีเลือดออกทำให้เจ้าหน้าที่ทางการกานาทำการประกาศเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ถ้ำที่เป็นแหล่งอาศัยของค้างคาวและทานอาหารที่ปรุงสุกเพื่อป้องกันการติดเชื้อทั้งนี้องค์การอนามัยโลกระบุว่าแอฟริกานั้นมีรายงานการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมาเบิร์กมาก่อนหน้านี้แล้วในประเทศแองโกลาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกเคนยาแอฟริกาใต้และอูกันดาโดยการแพร่ระบาดในครั้งแรกเกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในช่วงเวลานั้นมีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน ขณะที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นที่ประเทศแองโกลาในปี สองพันห้า มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย คน